ครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาคุยถึง รายละเอียดของ ธีรธร บุญมาทันนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติไทยครับอดีตกัปตันทีมชาติไทยซึ่งตอนนี้นะครับ โกอุ้มได้ตกที่นั่งลำบากแล้วนะครับในการเล่นให้กับสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแชมป์เจลีกเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าตอนนี้นะครับโกอุ้มได้ทำการตก เป็นตัวสำรองและไม่มีชื่อ ในเกมต่างๆนะครับก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดของโกอุ้มแล้วธีรธร บุญมาทันช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับผม ซึ่งถือว่านะครับตอนนี้นะครับธีรธร บุญมาทันถือว่าเป็นนักเตะ ทีมชาติไทยนะครับที่ไปโลดแล่นในเวทีเจลีกของประเทศญี่ปุ่นคือสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแชมป์เจลีกเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้โกอุ้มก็ได้ตกที่นั่งลำบาก แล้วนะครับเพราะว่าทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากนะครับของนายกุนซือของอังเจที่ไปคุมทีมเซลติกนะครับ ผมก็จะมาคุยถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของธีรธร บุญมาทันนะครับ โกอุ้มถือว่าธีรธร บุญมาทันเนี่ยซึ่งตอนนี้นะครับ เป็นแบ็กซ้ายที่ไปเล่นให้กับ ทีมชาติเล่นให้ในลีกญี่ปุ่นรวมถึงกับชนาธิป สงกระสินนะครับ ธีรธร บุญมาทันถือว่าเป็นนักเตะที่ เป็นตัวของหวังและเดอะแบกทีมชาติไทยเพราะว่าธีรธร บุญมาทัน เล่นฟุตบอลตั้งแต่สโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดหรือ P บุรีรัมย์ พี เอ แล้วก็อีกหนึ่งสโมสรคือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งรายละเอียดของธีรธรผมจะอาจจะเล่าย้อนไปนิดหนึ่งถึงว่า จุดเปลี่ยนของธีรธรที่ได้เล่นเจลีกคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือว่าปี หกสิบเอ็ด นะครับ จุดเปลี่ยนของธีรธรก็มาถึงแล้วเนื่องจากธีรธรได้มีโอกาสย้ายไปเล่นในศึกเจลีก เป็นครั้งแรกให้กับสโมสรวินเซนโกเบด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปีจากสโมสรเมืองทอง ไปสู่สโมสรวินเซนโกเบครับซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นครั้งแรกของธีรธรที่ทำให้เขาได้ร่วมเล่นกับนักเตะระดับ world class ระดับโลกคืออังเดรส อินเนสตาและลูคัส โพโดสกี้สองแข้งระดับโลกที่ผ่านการคว้าเป็นแชมป์โลกมาอย่างเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ธีรธรต้องทำงานอย่างหนัก ในช่วงตอนที่อยู่วินเซนโกเบนะครับซึ่ง ก่อนสุดท้ายนะครับธีรธรถือว่าเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบแปด เกมทำไปสองแอสซิสต์ให้กับสโมสรวินเซนโกเบนะครับ แล้วจากนั้น ในปี หกสิบสอง ธีรธรก็ได้พบกับความท้าทายอีกครั้งหนึ่ง ในการที่เขาได้รับกลับไปเล่นในเจลีกกับต้นสังกัดมาอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยอดทีมจาก แดนอาทิตย์อุทัยนะครับด้วยสัญญาตอนนั้นยังเป็นสัญญายืมครับของธีรธรอีกหนึ่งปี ซึ่งตอนนั้นอนาคตของเขายังไม่รู้เลยว่าในปี สองพันสิบเก้า เขาจะกลายเป็นปีที่เขาต้องจดจำและเป็นประวัติศาสตร์ของคนไทยนะครับ โดยการที่ธีรธรนำทีมโยโกฮาม่า เอฟมารินอส เป็นแชมป์เจลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับลงไปเล่นทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด ยิง สาม ประตูพร้อมกับทำ สี่ แอสซิสต์ โอ้โห ซึ่งตอนนั้นเป็นโมเมนต์ ที่ถือว่า เป็นส่วนสำคัญให้กับธีรธรเป็นอย่างมากนะครับกับต้นสังกัด ถือว่าเป็นนัดซีซั่นสุดท้ายเพื่อแย่งแชมป์และการแย่งแชมป์ของโยโกฮาม่ากับ เอฟ ซี โตเกียวต้องโคจรมาพบกันครับในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หกสอง โดยเกมนี้นะครับ มารินอส ถือว่าถ้าไม่แพ้เกิน สาม ลูกก็จะคว้าแชมป์ทันทีอย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนแมตช์นี้คือเมื่อธีรธรสามารถยิงประตูแรกครับทำให้โยโกฮาม่านำ เอฟ ซี โตเกียว หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วสรุปบทสุดท้าย โยโกฮาม่าเอาชนะ เอฟ ซี โตเกียว สามศูนย์ และคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบเก้า และถลิงคว้าแชมป์ลีกให้กับธีรธรเป็นหรือว่าเป็นแชมป์เจลีกของคนไทยคนแรกนะครับรวมถึงฝากแชมป์ไปกับแฟนบ้านเกิดชาวไทยนะครับ แต่ผลงานอันนี้ครับ ซึ่งทำให้สโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตัดสินใจซื้อขาดธีรธรนะครับจากต้นสังกัดอย่าง เอส จี เมืองทองโดยธีรธรได้ย้ายไปอยู่แชมป์เจลีกอย่างถาวร และอีกทั้งยังได้มีชื่อนักเตะ ซึ่งถือว่า เป็นรายชื่อนักเตะ เอเชียที่เล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกของสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วย แต่ เขาก็ไม่ทำให้สโมสรผิดหวังเขาสามารถยิงประตู ที่เร็วที่สุดของเวที เอ เอฟ ซี เป็นประตูที่หกที่ยิงเร็วที่สุดด้วยการเอาชนะจุนบุกฮุนไดมอเตอร์สี่ประตูต่อหนึ่งในวันที่หนึ่ง ธันวาคมปีสองห้าหกสามโอ้โห แต่สุดท้ายทีมโยโกฮาม่าก็ต้องอยู่ที่รอบสิบหกทีมสุดท้าย ซึ่งผลงานทั้งหมดฝากไว้กับธีรธรบุญมาทัน ซึ่งเป็นนักเตะที่ดีที่สุด แต่ตอนนี้ถือว่าธีรธรบุญมาทัน เขาเรียกว่าได้ทำการทำให้โกอุ้มเนี่ย ถือว่า เป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งของโกอุ้มและจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งคือถือว่าอังเก้เขาได้ย้ายไปคุมสโมสรเซลติกและทำให้เป็นโกอุ้มตกที่นั่งลำบากอีกครั้ง เป็นจุดเปลี่ยนที่ผมได้คุยกันข้างต้นก็คือ ตอนนี้นะครับอังเก้กุนซือที่คอยปลุกปั้นธีรธรบุญมาทันมา ได้ทำการย้ายไปคุมสโมสรกลาสโกว์เซลติกทีมลีกดังในสกอตแลนด์ ซึ่งตอนนี้นะครับ ทำให้ธีรธรถือว่า หกเกมหลังสุดไม่ได้ลงเป็นตัวจริงตั้งตั้งแต่ที่ แมตช์ล่าสุดที่ธีรธรลงคือแมตช์ที่อังเก้คุม ทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอส พบกับ ทีมต่างๆในเจลีกก็คือในศึกเอ็มไพเรอร์ครับ ตอนวันที่เก้ามิถุนายนตอนนั้นถือว่าธีรธร เป็นการออกสตาร์ทตัวจริงเป็นครั้งสุดท้ายและตอนนี้ถือว่าหกเกมเนี่ยติดต่อกันรวมทุกรายการเนี่ยธีรธรได้ลงเพียงแค่สองนัดจากหกเกมซึ่งเป็นการลงแบบตัวสำรองและ อีกสี่เกมไม่มีรายชื่อ ประกอบด้วยในศึกที่โรลูวานครับ วันที่แพ้สเปโร หนึ่งสาม ไม่มีรายชื่อส่วนอีกห้าเกมในศึกเจลีก กับแมตช์สำรองก็ถือว่าไม่มีรายชื่อ เหมือนกันโอ้โหถือว่าตอนนี้ธีรธรตกที่นั่งลำบาก หลังจากที่โค้ชตัวเองคืออังเก้ไปคุมเซลติก แต่ตอนนี้ครับถือว่าเป็นข่าวประโคมเป็นอย่างหนักที่ ธีรธรบุญมาทันมีข่าวลือที่ ทีมแชมป์ไทยลีกล่าสุดของประเทศไทยคือทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดพร้อมอ้าแขนที่จะรับธีรธรบุญมาทัน กลับมาสู่ลีกไทยอีกครั้ง ต้องขอเอ่ยกล่าวถึงคุณประวินพิรมภักดีนะครับประธานสโมสร บีจีปทุม ถือว่าได้มีการเจรจากับอุ้มมาตลอดหนึ่งปีที่จะคว้าอุ้ม กลับมาสู่ บีจีปทุมยูไนเต็ดสู่อ้อมแขนแห่งเมืองไทยอีกครั้ง ถ้าอุ้มยังแฮปปี้และยังไม่หมดสัญญา ถือว่าปีหน้าค่อยว่ากันที่จะมาอยู่ แต่รายละเอียดของที่ว่า บีจีปทุมได้มีการ อยากได้ธีรธรมาเหมือนกันนะครับโอ้โหซึ่ง การที่ บีจีปทุมได้ติดต่อเพราะว่าเนื่องจากเห็นสถานการณ์การเปลี่ยนโค้ช คนใหม่เข้ามา ธีรธรไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรอง ทำให้ทาง บีจีปทุมก็ตามจีบหนักและพร้อมจะทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับธีรธรบุญมาทัน ซึ่งตอนนี้ทาง บีจีปทุมก็ถือว่าเป็นความจริงกันที่กำลังจีบธีรธรบุญมาทัน พูดถึงว่าถ้าโกอุ้มมาจริงก็ถือว่าจะเป็นแบ็กซ้ายเป็นนักเตะคนไทยที่มีค่าเหนื่อยแพงพอสมควร ต่อจากธีรศิลป์แดงดาโอ้โหไม่สำสำคัญที่สุดครับของธีรธรบุญมาทัน อาจจะเป็นจุดพลิกหรือว่าจุดเปลี่ยนชีวิตก่อนที่ไทยลีกจะเปิด ว่าถึงแม้ว่าธีรธรบุญมาทันจะมีสัญญาอยู่กับสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอส แต่บีจีปทุมพร้อมจะฉีกสัญญาและนำตัวธีรธรบุญมาทันกลับสู่ประเทศไทยกลับสู่กับแชมป์ไทยลีกครั้งแล้วก็เล่นในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง เป็นกำลังใจให้กับโกอุ้มธีรธรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่ตอนนี้นะครับถือว่าตกที่นั่งลำบากในการ ฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชของสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและสิ่งสำคัญสโมสรธีรธรบุญมาทันจะมาอยู่สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดหรือไม่ต้องติดตามรับชมครั้งต่อไปนะครับและเราจะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลให้ดูฟังนะครับในท้ายที่สุดช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube บอกดีนะครับ The Master Sit เอฟ ซี นะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม